ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำข้อสอบกพ.ที่เป็นข้อสอบเก่านะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำในเรื่องของ อนุกรมกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับเพื่อนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจคำว่าอนุกรมคืออะไร ข้อสอบที่เป็นอนุกรมนะคะ หมายถึง อย่างเช่นข้อนี้นะคะ ก็คือตัวเลขที่เรียงกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้หาความสัมพันธ์ของตัวเลขที่เรียงกัน แล้วก็ให้หาตัวถัดไปนะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ ของตัวเลขก่อนหน้าในการหาตัวเลขตัวต่อไปที่โจทย์กำหนดมานั่นเอง อนุกรมนะคะจะไม่มีสูตรตายตัวจะใช้ความชำนาญหรือว่าความที่เราฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆ ก็จะทำให้เราจับจุดถูกว่าข้อนั้นๆน่ะ จะใช้วิธีไหน ก็เป็นการบวกหรือว่าการคูณหรือว่าการคูณแบบยกกำลังอะไรแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มทำ ข้อแรกของ เรื่องอนุกรมในข้อสอบกพ.ที่เรานำมา เฉลยให้กับ เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไปเริ่มกันเลยค่ะ จากโจทย์ข้อนี้นะคะ มีเลขดังนี้เลย เดี๋ยวเรา มาเขียนตัวเลข ตรงข้างล่างนี้ดีกว่านะคะ จะได้เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ก็เขียนตัวเลขเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ของ ตัวเลขแถวนี้กันดีกว่านะคะ จะสังเกตนะคะว่าตัวเลขมันมีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ได้มีลดลงเลย นั่นก็แสดงว่าข้อนี้ ต้องเป็นตัวเลข ต้องเป็นความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ต้องเป็นการบวกหรือไม่ก็การคูณอะไรแบบนี้ แน่นอนเลยนะคะ จะไม่ใช่การ ลบหรือว่าการหารแน่นอน ดูจะสังเกตนะคะว่าจากตัวเลขเดี๋ยวเราเปลี่ยนสีดีกว่าเพื่อจะให้เห็นชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยวิธีการ บวกกันดีกว่านะคะ นี่นะคะ เราก็จะต้องนำตัวเลขที่มากกว่าลบด้วยตัวเลขที่น้อยกว่าเพื่อหาความสัมพันธ์ของระยะห่างของ ตัวเลขนะคะ ข้อนี้ก็คือ 30 ลบ 17 ได้เท่าไหร่ 13 นะคะ 53 กับ 30 30 ก็ต้องไปบวกเพิ่มอีก 23 นะคะ ถึงจะได้ 53 91 กับ 53 นะคะ ก็คือ 38 ต่อไปนะคะ 151 กับ 91 นะคะ 60 ต่อไปนะคะ 242 กับ 151 91 เราก็ต้องนำตัวเลขมากลบตัวเลขน้อยนะคะ ถึงจะรู้ระยะห่าง 375 กับ 242 นะคะ 133 ลองสังเกตตัวเลขนะคะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย แต่เรายังจับไม่ได้นะคะว่าเป็นความสัมพันธ์แบบไหน แต่รู้อย่างเดียวว่ามันเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวเลขยังไม่ได้บอกอะไรเราได้เลย ถ้างั้นเราก็ทำในบรรทัดต่อไปเลยค่ะ ใช้วิธีเดิมนะคะ 23 กับ 13 ห่างกันเท่าไหร่ 10 นะคะ ใช้ตัวเลขมากลบตัวเลขน้อยนะคะ เราก็จะทราบ 38 กับ 23 นะคะ 15 60 กับ 38 นะคะ 22 91 กับ 60 นะคะ 31 133 กับ 91 42นะคะ จะสังเกตนะคะว่าตัวเลขก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนเดิม แต่ก็ยังจับจุดไม่ถูกนะคะว่ามันเพิ่มขึ้นแบบไหน ดังนั้นเราก็ทำต่อนะคะ 10 กับ 15 นะคะ บวกขึ้น 5 22 กับ 15 7 นะคะ 31 กับ 22 9 จะสังเกตนะคะว่าตัวเลขเริ่มคุ้นๆแล้วนะคะ 5 7 9 เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งดีกว่า 42 กับ 31 นะคะ 11 โอ้ชัดเจนเลยนะคะ ตัวเลขคุ้นมากเลย 5 ไป 7 เนี่ย บวก 2 ใช่ไหมคะ 7 ไป 9 ก็บวก 2 9 ไป 11 ก็บวก 2 เหมือนกันนะคะ ก็คือระยะห่างเนี่ย เป็นการบวก 2 ทั้งนั้นเลย แน่นอนว่าตัวต่อไปถัดจาก 11 อ่ะ ก็ต้องบวก 2 เหมือนกันนะคะ ต้องบวก 2 แน่นอน เพราะว่าก่อนหน้าบวก 2 หมดเลยนะคะ 11 บวก 2 ก็จะได้ 13 นั่นเอง เอาแล้ว ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราหาตัวต่อไปเลย นี่เลยค่ะ 4 31 บวก 11 ได้ 42 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องนำความสัมพันธ์เหมือนกันก็คือ 42 บวก 13 ได้เท่าไหร่ 45 นั่นเอง 55 นะคะ ผิด 55 ค่ะ อ่ะ ได้แล้ว ต่อไป 133 กับ 55 นะคะ 91 บวก 42 ได้ 133 เราก็นำความสัมพันธ์เดียวกันเลยนะคะ 133 บวก 55 จะได้ 188 นะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์สุดท้ายเลยนะคะ 242 บวก 133 ได้ 375 เราก็ต้องนำ 375 บวก 188 นะคะ จะได้ 563 นั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะคะ เราลองมาตั้งบวกก็ได้นะคะ อันนี้เราบวกไว้แล้วเราก็เลยทราบตัวเลขนะคะ 13 5 7 14 15 16 3 4 5 นี่นะคะ ได้ อันนี้เลข 3 นะคะ 563 ก็คือตัวเลขคำตอบนะคะ เราไปดูในช้อยซิ ช้อยก็คือข้อ 2 นั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อนี้เราก็ทราบคำตอบแล้ว เป็นความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่เลยมาสิ้นสุดที่ชั้นที่ 3 นะคะ เราก็เจอคำตอบ เราก็เจอว่าความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยเป็นแบบเพิ่มขึ้นทีละ 2 ทำให้เราสามารถทราบตัวนี้ พอทราบตัวนี้แล้วเราก็ทราบตัวต่อๆไปเรื่อยๆ จนไปถึงตัวที่เราต้องการหาก็คือตัวนี้นั่นเอง ข้อสังเกตของข้อสอบอนุกรมนะคะ เราจะให้สังเกตอย่างนี้เลยนะคะ ข้อสอบอนุกรมอะถ้ามีชั้นแบบนี้ 4 ชั้นขึ้นไป ถ้าหาอีกชั้นหนึ่งก็อาจจะโอเคนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นชั้นที่ 5 หรือว่าชั้นต่อไปอะไรต่อไปอะไรเงี้ยยังไม่เจอความสัมพันธ์แบบข้อนี้ก็คือความสัมพันธ์ว่ามันสัมพันธ์กันแบบไหนอ่ะ ให้หยุดคิดวิธีนั้นเลยนะคะ แล้วก็ให้หาวิธีใหม่ ซึ่งก็แสดงว่าข้อนั้นอ่ะอาจจะไม่ใช่การเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วอาจจะเป็นวิธีอื่นนะคะ ให้เราเลิกหาวิธีนั้นแล้วก็หาวิธีใหม่ได้เลย มันจะทำให้เราเสียเวลาในการหามากเลยนะคะ ถ้าเรายังดันทุลังหาต่อไป ก็คืออนุกรมก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ หลักการ ก็คือถ้ามากกว่า 3 ชั้นไปเนี่ย ชั้นที่ 4 น่าจะเจอคำตอบแล้ว แต่ถ้าชั้นที่ 4 ยังไม่เจอคำตอบก็ให้หยุดหาวิธีนั้นเลยค่ะ ให้หาวิธีใหม่ได้เลย พอคิดว่าวิธีนั้นนะไม่น่าจะใช่คำตอบแล้วแหละ มันจะมากเกินไปแล้วนะคะสำหรับการหาอนุกรม โอเคไหมคะ เพราะว่าคนออกอะเขาก็คงไม่โหดถึงขั้นแบบชั้นที่ 4 เรายังหาไม่เจออะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่น่าจะใช่นะคะ ยังไงก็สำหรับข้อนี้ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามข้อต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย